ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบนะรถยนต์ PPV นะหรือ SUV นะพื้นฐานกระบะ นะ ISUZU MU-X กับ Fortuner Legender นะครับ อ่ะมาดูกันสิว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากแตะนะกลุ่มนี้เพราะว่า มัน ระดับสูงแล้ว นะเราก็ระดับรากหญ้านะครับเราไม่อาจเอื้อมเหมือนกันนะ ถ้าไม่อย่างต่างจริงซื้อไม่ได้นะ <laughs> นะแต่เอาเป็นว่าก็ลองพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะ ก็ผมจะมาพูดFortuner Legender 2.4 นะผมจะพูด 2.4 vs 1.9 นะครับ เดี๋ยว 2.8 ค่อยว่ากันนะ 2.4 Legender นะครับ ไอเนี่ย 1.9 นะ ไม่รู้รถกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะซื้อเครื่องใหญ่ๆกันไปเลยหรือเปล่า นะแต่เขาก็ผลิตเครื่องไม่ใช่เครื่องใหญ่เนี่ยต้องเรียกว่าเครื่องกำลังสูงกับเครื่องกำลัง ต่ำ นะ ถ้าของ Fortuner เนี่ยก็จะมี 2.4 ลิตรนะกับ 2.8 ลิตร นะแล้วก็ 2.8 GR นะ GR เนี่ยจะแรงกว่า 2.8 ธรรมดาเลยนะส่วน MU-X เนี่ยก็จะมี 1.9 ลิตร นะ 3.0 ลิตรนะแค่นี้ นะเครื่องยนต์ของเขานะแต่รอบนี้พูด 2.4 พอนะ 2.4 กับ 1.9 นะ เป็นไงมั่งภายนอกชอบกันไหนมากกว่ากันเลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่า Fortuner สวยกว่า <laughs> นะบางคนก็บอกว่า Fortuner สวยกว่าแล้วมึงซื้อ MU-X หาตีอะมึง <laughs> ก็เอาเป็นว่าชอบใครชอบมันนะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ภายนอกเนี่ยต้องยกให้ Fortuner จริงๆมันสวยจริงๆนะตามท้องถนนเนี่ย ถ้าความสวยก็ต้องยกให้เขาสวยสปอร์ตซิ่งโดนใจวัยรุ่นไม่แปลกใจทำไมมันขายดี นะ MU-X เนี่ยแซงได้2 3 4 5 6 เดือน 2-3 เดือนมั้งไม่แน่ใจพอสักพัก Fortuner ก็กลับมาแซงได้อีกนะตัวนี้เป็นโมเดล 2024 แล้วนะ ก็ราคาขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะมีระบบ DPF แล้วนะครับ MU-X ก็เช่นกันนะมีระบบ DPF ราคาก็ขึ้นไปแล้วเหมือนกันแต่ในเว็บไซต์เนี่ยไม่รู้มันขึ้นหรือยัง นะแต่ Fortuner เนี่ยขึ้นแล้ว นะราคาก่อนเลยไหมหรือว่าภายนอกกันก่อนเอามาดูภายนอกกันคร่าวๆสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายน่าจะเหมือนเดิมทั้งคู่นะเหมือนกับปีที่แล้วนะเพราะ Fortuner ปีที่แล้วเนี่ยก็ปรับมาแล้วนะครับเขาปรับตัว GR เครื่องยนต์แรงแล้วก็ปรับตัว ตัว Legender เนี่ยเพิ่มอุปกรณ์อะไรสักอย่างมาไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดนะปรับโมเดลมาแล้ว นะเอาคร่าวๆนะล้อ เอาล้อก่อนเลยดูง่าย20นิ้ว นี่ นี่ก็20นิ้ว นะ two-tone ทั้งคู่นะ2สีทั้งคู่ นะส่วนกระจังหน้าของ MU-X เนี่ยก็จะเป็นแบบรมเทานะรมเทาข้างในเขี้ยวก็จะเป็นออกลมเทาเทา เทาโครเมียมรมดำนะพูดผิดโครเมียมรมดำนะตรงนี้ นะก็ปรับเฉดให้มันเข้มขึ้นนะของ Legender เนี่ยจะเป็นดำเงาไปเลยนะดำเงาไปเลย นะแล้วก็หลังคาดำนะของ Legender เนี่ยจะมี3สีให้เลือกนะสีดำ นะสีดำ นะกดไม่ได้อีก สีดำสีขาว นะหลังคาดำเนี่ยไอ้พวกหลังคาดำก็จะเพิ่มตังค์อีก 20,000 กันเลยทีเดียวเชียว นะก็ค่อนข้างที่จะแพงนะแต่ก็ขายดีอะ Fortuner แบรนด์มันแบบ นะพูดยากนะพูดเยอะเจ็บคอ นะ MU-X ก็ สวยดีนะดูดี ในแบบฉบับของ MU-X นะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถใน ISUZU MU-X กระจกมองข้างสีดำเงาใน Fortuner Legender นะครับ มันเลื่อนด้านหลังดูได้ไหมไม่ได้นะ ด้านหลังก็เนี่ย MU-X ก็คุ้นเคยดีนะไม่ต้องพูดเยอะภายนอกเนี่ยมีครีบฉลามอะไรเสาอากาศแบบครีบฉลามก็ทั้งคู่ นะส่วนภายใน นะค่อยว่ากันนะดูราคาก่อน <laughs> นะเพราะของจุดของ Fortuner เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่เจ้าแบบ ราคาไปไกลมากแล้วนี่ต้องดูตัว Legender เรียบร้อยนะตัวเริ่มต้นเอา สีพิเศษเลยนะนี่ ตัว 2.4 Legender นะ ราคาแม่เจ้า 1.6 ล้านคุณผู้ชมที่เคารพนี่ 1,663,000 นะนี่บวกค่าหลังคาดำไปนะ <laughs> นะใครจะเอาหลังคาดำนะ ส่วน MU-X เนี่ยก็จะ 1,514,000 เอ้าบวกลบกันตรงนี้สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวเชียว1 6 6 3จริงๆแล้วผมบวกมาแล้วแหละ นะ ครับนี่ก็ได้มาแล้วนะต่างกัน 149,000 นะต่างกันนะ149นี่คือราคาที่ต่างกัน MU-X จะถูกกว่านะประมาณ 149,000 นะก็ลองเลือกกันดูนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า เขาต่างคนต่างซื้อเอาง่ายๆก็คือถ้าเขาชอบ MU-X เขาก็ซื้อ MU-X ถ้าเขาชอบ Fortuner เขาก็ซื้อ Fortuner ไปเลย นะเผลอๆเขาก็เลือกเครื่อง 3,000 เครื่อง 2.8 ไปเลย นะ มันก็ กลุ่มนี้เนี่ยคนยังดังซื้อนะ ถ้าถามผมนะว่าเลือกคันไหนนะดูภายในก่อนไหม ภายในเนี่ยก็สวยงามตามท้องเรื่องนะมันก็คุ้นเคยกันนะภายในก็ D-Max เอ้ยไม่ใช่ D-Max สิ MU-X ก็จะแตกตกแต่ง <laughs> โอ้แตกโอ้ลิ้นพัน ตกแต่ง พวกสีทองนะน้ำตาลเข้มอะไรพวกนี้นะไม่ต้องพูดเยอะแล้วมั้ง นะส่วน Fortuner อ่ะ Fortuner ก็แกลอรี่เข้าไปนะ Fortuner ก็มันมี2เฉดนะมันมีแบบสีขาวๆครีมๆด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจ ว่ามันสีอะไรสีครีมตัดสีดำ นะเน้นสปอร์ตไปเลยนะของ Legender มี Paddle Shift ทั้งคู่นะเบาะไฟฟ้าทั้งคู่อยู่แล้วแหละ นะกระจกตัดแสงทั้งคู่ นะมาตรวัดเนี่ยก็ ของ MU-X ยังไม่ได้เหมือน D-Max T นะ MU-X ก็ยังเหมือนเดิมนะต้องรอตัวปรับโฉมช่วงปลายปีมั้ง นะ ก็ประมาณนี้ <coughs> นะระบบความปลอดภัย safety เนี่ย ต้องพูดไหม นะไม่ต้องพูดก็ได้มั้งนะเพราะมันมีระบบ safety ชั้นสูงอยู่แล้วนะครับผมพูดตัดลัดไปเลยดีกว่าเพราะส่วนมากคนซื้อก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจระบบพวกนี้หรอกนะผมเห็นเขาพูดกันเยอะแล้วเราไม่ต้องพูดตามเพื่อนนะ <laughs> นะ เราพูดในแบบฉบับของเราดีกว่า นะ <coughs> นะพวกระบบความปลอดภัยก็มีพอๆกันนะบางตัวมีบางตัวอาจไม่มีก็ไม่ว่ากันนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ได้ ทั้งคู่ พูดถึงความน่าใช้ของตัวรถเพียวๆเลยดีกว่านะถ้าซื้อเอามาใช้เนี่ยส่วนมากคนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระบบแพ็กเกจ safety อะไรพวกนั้น <coughs> พวกเตือนด้านหลังด้านหน้าเตือนการชนเลยมีหมดแหละนะครับ <laughs> นี่กูจะรวบรัดตัดตอนกันเลยเดียว นะพูดถึงความน่าใช้ดีกว่า นะเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ใช้ MU-X มานะส่วนตัวปัจจุบันก็ใช้ MU-X 1.9 Ultimate เนี่ยตัวนี้แหละตอนนั้นที่เราซื้อเนี่ย140,000เอ้ย 1.4 ล้านกว่าๆไม่ใช่140,000สิ 1.4 ล้าน นะมันก็เป็นรถที่ดีโอเคภายในกว้างขวางนั่งสบายนะ ช่วงล่างนุ่มนวลย้วย โคลงไปเลยแหละนะแต่ถ้า Legender เนี่ย ก็ค่อนข้างจะ fit firm นะดูแล้ว fit firm สปอร์ตเน้นซิ่งนะ ก็ถังน้ำมัน80ลิตรเท่ากันทั้งคู่ นะครับ New X เนี่ยมันก็จะ80ลิตรแล้วนะ มันจะไม่เหมือน D-Max กับ Revo แล้ว ยังไงดีล่ะ ถ้าภายนอกเนี่ยผมยกให้ Fortuner แล้วกัน นะเราให้คะแนนดีกว่า นะภายนอกเนี่ยผมให้ Fortuner นะแต่ MU-X ก็สวยนะดูไปดูมามันก็สวยอยู่นะเพราะว่าเราซื้อมาใช้ก็มันก็ดูไปเรื่อยๆมันก็สวยนะมีคนมองเอาง่ายๆถ้าสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยโคตรโดดเด่น มาสีขาวเนี่ยมันเห็นตามท้องถนนค่อนข้างที่จะเยอะ น่าจะซื้อแบบนี้เนี่ยซื้อสีแล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะส่วนตัวผมคิดว่า Legender เนี่ยสีแดงโอ้โหแม่เจ้าโคตร ปี๊ดนะแต่ซื้อสีแดงแต่ถ้าสีขาวก็มีเยอะเห็นเขาใช้เยอะนะมันก็เหมือนกันก็กลืนตา นั่นนะอยากโดดเด่นใน segment นี้หรือว่ารถประเภทนี้แม่งซื้อสีแดงไป <laughs> แต่ก็แล้วแต่ชอบนะแต่ถ้าอยากโดดเด่นก็ต้องสีแดงนะของ MU-X เนี่ยก็ สีแดงก็เห็นน้อยนะแต่โดดเด่นเหมือนกันแต่ส่วนมากจะเป็นสีน้ำเงิน นะ Glacier Blue ก็ใช้อยู่โอเคนะ ภายในเนี่ยก็ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบ MU-X มากกว่านะเพราะว่า Fortuner เนี่ย พื้นที่มันค่อนข้างที่จะแคบนะก็เคยไปดูไปนั่งมั่งแล้วนะครับก็แคบ นะบีบๆอ่ะมันคล้ายๆกับ D-Max กับ Revo เลยมันจะบีบๆแน่นๆนะ มันก็ไม่ค่อยโปร่งอ่ะแต่ว่า MU-X เนี่ยมันจะโปร่งมากกว่าเราชอบห้องโดยสารนี่มันโปร่งๆกว้างๆนั่งสบายอะไรพวกนี้นะเบาะแถวที่3อะไรพวกนี้ก็ MU-X จะนั่งสบายกว่า นะพื้นที่สัมภาระอะไรเนี่ยมัน MU-X มันจะกว้างกว่านะเบาะมันไม่แขวนนะของ MU-X ไม่แขวนของ Fortuner เนี่ยแขวนทำให้ขนของบางอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก นะภายในเนี่ยอัตราประโยชน์ใช้สอยผมมองว่า <coughs> MU-X เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์นี่คือเหตุผลนะว่าทำไมมันขายดีนะรถมัน ภายนอกดูไม่ได้ใหญ่โตนะแต่ข้างในเนี่ยกว้างขวางนะใช้สอยได้ค่อนข้างที่จะโอเคนั่งได้ บรรทุกของได้เยอะนะครับของสัมภาระกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ ครับต่อไปก็ ภายนอกภายใน นะเครื่องยนต์เป็นไงเครื่องยนต์เนี่ยแน่นอนนะ Fortuner Legender 2.4 เนี่ยมันก็แรงในแบบฉบับของ 2.4 อยู่แล้ว มันก็คล้ายๆกับRevo 2.4 กับ D-Max 1.9 เลย มันออกตัวอะไรก็เครื่องยนต์มันก็โอเคนะเครื่องยนต์ นะ Isuzu ก็ขับแล้วก็ใช้ได้นะก็อืดๆดี อืดๆหนึกหน่วงตึงๆนะต้องแต่งนิดๆหน่อยๆมันถึงจะขับดีนะแต่ส่วนตัวก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้นะเกียร์มันจะวือๆเปลี่ยนช้านิดนึงนะจาก คนใช้งานจริงมาด้วย นะเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็ได้นะแต่ว่าเกียร์เนี่ยเดี๋ยวไปหัวข้อต่อไปนะ เครื่องยนต์เนี่ยผมยกให้ Legender นะแต่ MU-X ก็ใช้ได้นะเครื่องยนต์ประหยัดดีนะครับ โอเคนะก็มาถึงเกียร์ เนี่ย Fortuner เขาว่าเกียร์มันดีกระชับเปลี่ยนไว นะพอดีโชเฟอร์หนุ่มเคยขับมามันก็โอเคนะแต่ถ้า MU-X เนี่ยเกียร์มันจะช้าๆอืดๆหน่วงๆมันจะค้างๆเกียร์มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะเนื่องด้วยกำลังเครื่องด้วยอะไรแหละการทรงงานเซตแล้วเขาเน้นประหยัดนะแม่จะประหยัดจนเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยน <laughs> มันวือๆนะอาจจะไม่ชอบเลยถ้าคนขับเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหอะไรวะต้องใช้ paddle shift นะ ใช้ paddle shift ช่วยได้จะอยู่กับมันได้นานหน่อย นะเอาว่าเกียร์เนี่ยผมให้ Fortuner กันแล้วกันนะ ต่อไปช่วงล่าง ก็ช่วงล่างก็ ปีกนกอะไรพวกนี้โช้คอัพแก๊สสปริง วัดลิงแล้วแต่การออกแบบของแต่ละค่ายเนี่ยไม่ต้องพูดรายละเอียดเยอะนะเราไม่ใช่วิศวกรรม แต่เอาเป็นว่า MU-X เนี่ยมันเน้นนุ่มนะนุ่มย้วยเลยแหละนะเน้นนุ่มๆอ่ะไม่เน้นขับเร็วแต่ Fortuner เนี่ยเน้นซิ่ง นะถ้าใครชอบซิ่งก็ไป Fortuner นะครับ ใคร ชอบแบบขับสบายๆคนแก่เรื่อยๆไม่รีบนะก็ MU-X ก็ได้ นะไอช่วงล่างเนี่ยแล้วแต่ชอบแต่ส่วนตัวผมคิดว่าชอบไปแนวทาง firm นิดนึงก็โอเคนะ MU-X ใส่โช้คได้นะครับใส่ monotube ชุดเริ่มต้นก็จบ นะครับแต่ Fortuner เนี่ยไม่ต้องใส่ผมมองว่าน่าจะโอเค อยู่แล้วนะครับ ครับต่อไปก็ระบบ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ไปแล้วนะพวงมาลัยล่ะพวงมาลัยเนี่ย ผมมองว่า ก็ได้นะ Fortuner น่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวงมาลัยสั่นมั้ง นะแล้วก็น่าจะเบากว่า MU-X นะเพราะ MU-X เนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างที่จะหนักนะแล้วก็สั่นสะเทือนนะมันรับแรงสะเทือนจากพื้นถนนมาค่อนข้างที่จะเยอะ นะแต่ Legender เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านะใช้คำว่าน่าจะดีกว่านะใครเคยใช้ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อย นะแต่ Fortuner MU-X เนี่ยสะเทือนสะท้านเลยแหละ นะมันไม่ค่อยซับแรงกระแทกจากท้องถนนนะต้องใส่โช้คใส่สปริงช่วย เอาเป็นว่าเรื่องการควบคุมเนี่ยผมให้ Fortuner ก็แล้วกันนะครับ โอเค นะต่อไประบบ safety นะแพ็กเกจ safety นะ ก็ Fortuner น่าจะเหนือชั้นในบางรายการนะมีกล้อง 360 องศา มีระบบบางระบบที่มากกว่านะวาล์ว พวงมาลัยนะช่วยผ่อนแรงอะไรพวกนี้ นะของ MU-X ก็ไม่มีกล้องนะแต่ว่าระบบ safety ก็ Stop and Go จุดหยุดนิ่งอะไรก็ว่ากันไป นะมันเยอะ มันก็ได้ใช้ไหมก็ได้ใช้แหละนะเตือนออกนอกเลนอะไรก็มีนะ Fortuner อาจจะดึงกลับให้นิดๆหน่อยๆแต่ MU-X ไม่ดึงนะเตือนอย่างเดียวนั่นแล้วแต่ชอบเลยส่วนมากก็ดึงกลับอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว เราก็ขับรถอย่างระมัดระวังในพวกแพ็กเกจ safety พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะได้ทั้งคู่อะนะมันมีค่อนข้างที่จะเยอะทั้งคู่แหละ โอเคเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันหน่อยนะครับ ครับก็สรุปท้ายคลิปนะก็ส่วนตัว นะ แน่นอนนะจากผู้ใช้งานจริง นะแล้วก็ต่อภาษีใช้มา1ปีแล้วนะแน่นอนการบริโภคน้ำมัน นะ ผมน่าจะยกให้ MU-X นะถัง80 ลิตรก็จริงนะถังน้ำมัน80 ลิตร นะแต่ ก็เคยสอบถามคนใช้มาเหมือนกันไอ้ Legender เนี่ยค่อนข้างที่จะกินน้ำมันนะแป๊บเดียวนะวื้อเดียวหมดเลยนะที่ยิ่งเหยียบยิ่งอะไรเนี่ยหมดเร็วชิบหายก็ว่ากิน นะเขาว่าหมดเร็วนะแต่ MU-X เนี่ยผมวัดมาแล้ว14นะนี่ขับเองนะนี่14 กิโลเมตรต่อลิตรกม. เดี๋ยว เขียนผิดตรงไหนนะ 14 ต่อลิตรก็แล้วกันนะเขียนไม่ถูก นะก็ MU-X ได้ความประหยัดกว่า นะ มันก็คล้ายๆกับ Revo กับ D-Max ไงต่อไปก็ภาษี ป้ายนะภาษีต่อปีอ่ะ ก็ไอตัวนี้เหมือนเดิมนะ 2,000 กว่า ไอเนี่ย 4,000 นะแต่ใช้รถระดับนี้น่าจะไม่ต้องซีเรียสแล้วมั้ง นะแต่ก็พูดสักเล็กน้อย นะภาษีนะภาษี นี่ประหยัดนะ อะไรดีอะประกัน ก็น่าจะไล่ๆกันพอๆกันนะรถตลาด นะ ก็ลองใช้ดูนะลองเลือกดูเอาที่ใช่ เอาที่ชอบนะต่างคนก็ต่างชอบไม่เหมือนกันนะแต่ MU-X เนี่ยใช้งานมาจริงก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะต้องปรับตัวเข้าหารถค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะถ้าปรับไม่ได้ก็โช้คสักชุด แทนแคทสัก ใบ นะแล้วก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ สักหนึ่งชุดโอเคนะครับค่อนข้างที่จะไม่หงุดหงิดกับมันแล้วนะนี่ก็คือการ ปรับรถเข้าหาคนนะนี่ก็คือแนะนำนะจากใจคนใช้ MU-X นะแต่ส่วน Legender เนี่ยเขาว่ากินน้ำมัน <laughs> มันทำยากนะ <laughs> นะก็ใช้โหมด Eco เยอะๆก็แล้วกันนะช่วงล่างก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะบ่นนี่อะไรโชเฟอร์ ไม่รู้อะไรกูเห็นก็มีคนบ่นว่ากินน้ำมันไอ้สัส ก็ลองดูนะไอ้ MU-X เนี่ยก็ต้องแต่งประมาณสัก3อย่าง ก็คือท่อแทนแคทนะ อัปเกรดเบอร์น้ำมันเครื่องก็ได้สังเคราะห์แท้นะครับแล้วก็ โช้ค monotube สักชุด ขับดี นะไม่หงุดหงิดกับมันอย่างแน่นอนส่วน Legender นะก็ที่ดูๆก็ น่าจะเรื่องกินน้ำมันแหละ มันก็ พูดยากนะไม่รู้ทำไงก็กด Eco ไปแล้วกัน <laughs> มายิ่งเหยียบยิ่งมันนะง่ายของ 2.4 ก็จริงนะเหยียบมันนะผมว่าน่าจะเหยียบมันนะเกียร์เปลี่ยนปุ๊บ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 แหละนะช่วงล่างก็สปอร์ตเน้นซิ่งนะอย่าไปซีเรียสนะรถประเภทนี้นะก็ขับไป นะกินมันก็เป็นเรื่องปกติของประเภทนี้นะยิ่งเป็นเกียร์ออโต้แบกน้ำหนักเยอะๆแบบนี้ก็กินเนี่ย นะบางคนก็ว่า 2.8 ประหยัดกว่า 3.0 ประหยัดกว่า แม่งก็พอๆกันละง่ายๆพอๆกัน แต่ว่าถ้าเดินเบาอะไรบ่อยๆเนี่ยครับในเมือง นะ ก็ไอ้ 1.9 กับ 2.4 มันก็ประหยัดกว่าพวก 2.8 3,000 อยู่แล้วนะก็ รถประเภทนี้เขาก็ใช้ในเมืองซะเยอะ ก็เอาที่ชอบ เลือกที่ใช่ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถ้าสำหรับผมเลือกคันไหนล่ะ ก็เลือก MU-X ซื้อมาแล้วก็ต้องเอา MU-X อ่ะง่ายๆน่าไปทาง Isuzu หมดแล้ว โตโยต้าเนี่ยมันก็ปีหน้าแหละปีหน้านู้นแหละต้อง All New อ่ะถ้า Legender เนี่ยก็ต้องอีกสัก 2026 มั้งนะ น่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะอาจจะใหญ่โตขึ้นกว้างขวางมากขึ้นนะเบาะไม่ต้องแขวนแล้วนะ แต่ว่าช่วงล่างช่วงเรื่องอะไรเนี่ยก็ปรับ นะอาจจะปรับเอาของเดิมไปทำใหม่ให้มันปรับจุดที่มันบกพร่องอะไรพวกนี้นะ ตัวใหม่ก็น่าจะไม่แขวนเบาะแล้วแหละ นะแต่ว่าปัจจุบันมันก็ขายดีนะ <coughs> มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โลโก้สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะ <laughs> ก็คือ Fortuner นะผู้นำด้านความสำเร็จนะผมมองว่ามันฆ่าไม่ตายนะแม้ว่า MU-X ดีขนาดไหนก็ฆ่าไม่ตาย เอเวอเรสต์จะเทพขนาดไหนก็ยังสู้ Fortuner ไม่ได้ นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม